ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะพวกผมนะครับนาย เป็นนายเนมนะครับ <laughs> ไม่น่าจะนายเนมก็พวกผมนะนายเป็นตัวคุงนะครับก็ <laughs> เดี๋ยวก็พวกผมนะครับก็พบกับผมบ่อยยังเลย รู้สึกว่าจะง่วงนะครับไม่น่าจะง่วงกับสกายวอลนะครับใน part ที่11หรือว่า12ไม่รู้นะครับ นะ ไม่รู้นะน่าจะ11นะครับ ถ้าไม่11ก็12แหละ <laughs> อุ้ย skin มาเลเดอร์นะครับน่าจะใช่นะครับ มันจีบกันหรือเปล่าวะมันจะจีบกันนะครับเราลงไม่เล่นดีกว่าช้านะครับเล่นทั้งหมด5ตานะครับ skin นี้ skill นี้น่าจะโหดนะครับน่าจะโหดไม่น่าจะโหดแล้วโหดแหละ <laughs> โหดน่าจะโหดนะครับ เต็งเต็งเริ่ม เก็บของเก็บของเก็บของ ครับไม่ต้องอะไรเยอะแค่นี้ก็พอใช้ไม่หมดหรอก บนทอง enchant ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับมันเป็น item ที่จะเป็นของ rare ใช้ได้นะครับ ทิ้งของก่อน วันนี้ของกดตัวอะไรนะกดตัว Q นะครับ Q แล้วกด ที่อย่างเช่นจะทิ้งอันนี้ก็ปั๊บปั๊บปั๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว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 เลย <laughs> ชิบหายตายเลยแม่งสอนตายเลยเปิดของเลยตายแล้ว แม่งไอ ตัวบีไอนี่มันฆ่าเราอีกแล้วนะครับ อะไรเริ่มใหม่ เดี๋ยวก่อน PB 1 2 3จุดด้วยจุดทำไมกันวะ จุดจุดกับจุดด้วยนะครับ <laughs> จุดทำไม จุดทำไมด่านนี้เป็นด่านที่ ฆ่ายากนะครับก็หลายคนที่เล่นเป็นก็ฆ่าง่ายนะครับ <laughs> จะบอกทำไมไม่เข้าใจนะครับ มันนานนะครับด่านนี้ผมรู้สึกว่ามันนานนะครับมันฆ่ากันยากนะครับบางคนก็แอบในบ้านไงบางคนก็ แอบในบ้านบางคนก็เข้าตรงกลางนะครับเข้าตรงกลางปุ๊บก็หาของได้ของเทพนะครับวันนี้ได้ของเทพแล้วเราก็สู้เขาไม่ได้นะครับ นั่นแหละ บทมันเร็วนะครับมันเข้าใจจริงๆนะครับบางทีก็เราสู้เขาไม่ได้นะครับทำไงเราก็ตายนะครับตายแล้วก็เล่นใหม่นะครับเล่นใหม่แล้วทำไงอ่ะเราก็ตายนะครับ ตายเสร็จทำไงเบื่อนะครับไม่เล่นนะครับลบเกม Minecraft นะครับแล้วก็โหลดเล่นใหม่ <laughs> บ่นทำไมเนี่ย เรามีหมวกแล้วไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับก็โยนทิ้งนะให้คนอื่นนะครับเอ้ยขวานเอาขวานมาครับ เก็บไว้นะครับ เอาขวานมาไว้ตีนะครับ ก่อนเราดูวิวนะครับอากาศวันนี้ยามเช้าสดใสแสนนิรันดรนะครับแล้วใครตีกันตรงนู้นนะครับ ไม่เป็นไรเราไม่ยุ่งเขานะครับ ไอ้คนนี้น่าจะโหดพอใช้ได้นะครับผมขอบุกก็แล้วกันนะครับแอวเมะ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายแอบ เฮ้ยกูโดนเลยวะแมงวันกัดหรือเปล่าวะเอ้ยไม่น่าใช่แมงวันไหนวะนะครับ อารมณ์น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ <laughs> ผมก็น่าจะคิดว่ามีคนอยู่ตรงกลางนะเราจะไปไหมครับ เราว่าเราไม่ไปดีกว่าแม่งฆ่ากันนะครับ แม่ง ฟัสโรดาตกนะครับเราน่าจะไปดีกว่า ไปถึงเราน่าจะโดนฟันโรดาตกเหมือนกันนะครับ ไปตรงนู้นดีกว่า ดูชิบหายเกือบตาย ชิปก่อนชิปจะไม่เห็นชื่อนะครับนี่เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับน่าจะทริคนะครับหลายคนคงรู้หมดแล้ว โอ้โหไม่เอาของด้วยใครวะ เราจะไม่ให้คนอื่นนะครับโดยการโยนทิ้งนะครับ อุ้ยดาบเดมอนของโหดนะครับข้างบนก็น่าจะโหดอยู่แอปเปิลทอง enchant ของแร่ไม่มีครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่เห็นกล่องด้านล่างนะครับมันมืดเกินไงไม่ได้จ่ายค่าไฟไง นั่นแหละผมบอกปั๊บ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปรับไม่กลับมาอย่าเพิ่งหาย <laughs> กดคิว ชิบหาย ดาบหายเลย ปั๊บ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  เอาของที่ไม่ได้จำเป็นออกก่อนนะครับมันแบบธนูไม่อยู่หรือว่าไม่มี แค่นี้ก็พอ เหลือทั้งหมด3คนนะครับดูไหนขวามือนะครับ แล้วกูทูบไปเลย เราจะไปตรงกลางนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ ใส่ใจตรงนั้นนะครับก็ เราจะไปตรงกลางแล้วครับก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับเราก็ ก่อนเอาธนูมาทำไม <laughs> กระตายเรากดชิปไว้นะครับคนจะไม่เห็นชื่อนะครับเฮ้ยแม่งอยู่ไหนวะนะครับมันอาจจะบินแล้วนะครับ มัน enchant ของอยู่นะครับแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บอะไรลาวาเต็ม อะไรเราจะลงไปนะครับ เราคือ โอ้ย เราคือแตบแตบแตบดูเรา นี่มึงโดนหรือเปล่าวะ ผมว่าโดนวะ ผมไม่ได้ยินหรือเปล่านั่นคือประเด็น นั่นคือประเด็นมาอีกแล้วนะครับทำไมนั่นคือ มึงแล้ว กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว เอ้ยมึงกินแอปเปิลทองชิบหายแล้ว คุณนี้ก่อน นี่ก่อน เอ้ยจะมาแล้วติดโอ้ไม่เป็นไรคุณนี้ก่อนมีแอปเปิลทองนะครับ แม่ นี่คือวิธีโจรนะครับแม่งหนีนะครับโดยใช้แอปเปิลทองนะครับแล้วใครอยู่นู่นอ่ะ เราจะให้เขาไป ฟัสโนล่าโอ้ไม่โดนวืด จะฟัดโรด้าเขาตรงนี้นะครับ ฟันด้าอ้าวโดนด้วยชิบหายแม่นชิบหายนะครับ มันน่าจะเกิดมาแม่นนะครับ ก็คนมันแม่นไงคนมันเทพ ไม่ชมตัวเองครับ เราไปตรงไหนดีอุ้ย เขาเกิดอาการข้างไอสัตว์แม่งอยู่ไหนวะหรือบ้านทิ้งแป๊บไม่ใช่ใช่นะครับ
ไอ้แม่งเห็นแล้วอยู่นั่นนี่นะเอ้ยกูจะไปไงดิต่อบล็อกได้ไหม
ไม่น่าจะต่อโอ้ยใจเย็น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  อย่าต่อเลยยิงเฉียดเฉียดก็ตกได้ไม่น่าจะตก คุณผู้ชมเชื่อผมไหมครับแม่งไม่มีที่วาร์ปครับ <laughs> มันแอปเปิลทองหมดเลยยังวะ ครับเราก็ไม่วาร์ปนะครับ อ่ะ พี่ พ่องอ่ะกินค่ากูนะครับ <laughs> แล้วมันทับมีได้ไงวะทับยังไงเขียนพิมพ์ไม่หาไม่ได้ผมทำไม่เป็นนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับไม่เก่งนะ อ่ะ พอ แล้วก็เราถ้าเลือดมันลดก็คือว่าแอปเปิลทองมันหมดแล้วนะครับก็ไปได้นะครับโอ้โหทำอย่างนี้ยิ่งมันครับโอ้โหป๊อปป๊อป ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยกูเข้ามาในบ้านได้ไงวะ เห็นไหมวะเห็นไหมวะ อยู่ไหนวะ ไม่มีกูนะครับ มันยังควายอยู่นะครับ แม่งเป็นทองกูหมดแล้วยังแม่งเป็นทองแม่งมีไหนวะแม่งมีไหนวะชิบหายละกูระแวงนะครับ เฮ้ยผมตอบบล็อกมาหรือเปล่าวะ ชิบหายละ ชิบหายละ ไปไหนวะมาแล้วโอ้โหกูกลัวทำไมกูกลัวทำไมกูบวกเลยกูบวกเลยกูบวกเลยกูน่าจะแพ้กูน่าจะแพ้แน่นอนกูน่า <laughs> แพ้นะครับ มันน่าจะมาไวนะครับไม่เป็นไรเล่นต่อดีกว่า เขาน่าจะจีบกันอยู่หรือเปล่านะครับไม่ใช่เกมเดอะซิมนะครับมันจะใช่นะเล่นต่อดีกว่า นี่แหละเทพสุดนะครับ เทพสุดในฮีโร่นะอย่างอื่นผมไม่รู้ไททันดีเจนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แตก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  ครับ ไม่มีของแร่เลย ไม่เทพเลยไม่เทพเลยทำไมพี่ไม่ enchant ครับขี้เกียจ enchant นะครับ ผม enchant เมื่อไหร่ผมตายตลอด <laughs> คือประเด็นที่ผมไม่ enchant นะครับ ไม่ต้องถามนะไม่ต้องถามทีหลังนะพูดไปแล้วนะครับ ขี้เกียจนะครับ ใครเทพบ้างเราไปทางนู้นดีกว่า ออฟฟิโอโอ้ลงพอดีลงหลุมพอดี เอี่ยขี้แตก โอ้เทพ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 ถือว่าใช้ได้ใช้ได้อยู่นะจริงนะ คือของมันก็ใช้ได้อยู่นะ เมื่อกี้เห็นมีของเพชรว่าละ ข้างบนรู้สึกว่าเขายังเอาไม่หมดนะครับ ทิ้ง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 นะครับทิ้งทิ้งใส่ใส่ทิ้งทิ้ง พอ เราจะไป เขาทำอะไรกันนะ ไปดีกว่า เอ้ยชิบหายตก <laughs> และนี่คือเวลาที่คุณยนต์เอ็นโหไม่แม่น เขาเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้ไม่แม่นนะ <laughs> อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูสำหรับคนที่ โจนพลาดไง <laughs> ตายไวนะ <laughs> ประเด็นคือตายไวนะ อันนี้ทำไมเล่นไวนะ5 4 3 2 1 go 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 มึงไปได้เลยดึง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 โอ้โหไปให้ไวครับไปให้ไวไปไวเลยให้ไวเลยไวเลยให้ไว เทไหมเทไหมไม่น่าจะเทไม่น่าจะเทไปเลย อุ้ยอุ้ยแม่งทำไมตีแรงชิบหายตีแรงชิบหาย แม่งสละชีพเพื่อชาติไม่น่าจะใช่ ตีเลยตีเลยตีเลยโอ้ยโอ้ยแล้วใครตีกูแล้วใครตีกูอ้าตาย <laughs> ตีบ่อยชิบหาย วันนี้ตายบ่อยนะไม่น่าจะเทพนะครับพี่เกียรติเทพนะครับ เล่นเอามันก็พอนะครับเล่นตายเร็วนะตายนี่ตายตายละ ถ้าตายไปก็คือ <laughs> ตายไปก็คือตายนะครับ ด่านจีนนะครับ ด่านจีนตรงไหนวะเสาชิงช้านะครับ ไม่มีชิงช้าเลยนะ <laughs> แต่ถามมากเลยครับใครมาถามมากใช่ไหม นี่คนเนี่ย6 คน มันเข้ามาใหม่งั้นเราก็ต้องได้เริ่มใหม่นะครับเอ้ย8 คนก็10 วินะครับ ไปเลยละ ได้เป็นต้นซากุระนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับจีนตรงไหนวะญี่ปุ่นเนาะ ผมก็พูดผิดไง ผมก็ขอโทษไงไม่ได้เลยครับ คุณผู้ชมคิดเป็นบ้ามันเป็นเที่ยอะไรนะครับ ผมก็คิดนักแคสเกมเป็นเที่ยอะไรบ้างครับ ไม่ต้องเป็นบ้าเลยปั๊บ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 ไปแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ด่านะคือมันมี skill เทพไงนะ cast เกมคุยคนเดียวได้ครับคือไม่ได้ด่านะเนี่ย จริงๆไม่ได้ด่านะครับคือ ก็มันมี skill เทพจริงๆไงคุยคนเดียวได้เนี่ย คนปกติอะไรคุยคนเดียวได้นะครับ นี่ทีมหรือเปล่าอ่ะไม่ยิงกัน เว้ยเสาเทียนวันนี้มันตายเจ้า ใครคือเว้ยเสาเทียนก็ไม่รู้นะครับ ไปหาเองนะครับ ไปแล้วนะครับเราจะแอบบนต้นไฟนะครับท่านผู้ชมเงียบๆนะครับมันจะรู้ตัวนะครับ มันต้องมีพันกันนะครับ เขาจะจริงๆไงนะไปดีกว่าเขาจะน่าจะตายแล้วนะครับแล้วก็อินเตอร์โพก็หมดแล้วนะครับก็ลืมไปว่าทำไมไม่ไปตรงกลางนะครับ โอ้ยเขาจะจริงๆนะก็น่าจะเหลือให้สัก 2-3 อันนะ ไม่เหลือด้วยนะครับ เราก็แม่นอยู่นะครับความแม่นของเราที่มีนะครับ ยิงก็ใช้ได้อยู่นะแค่หัวมันนิดเดียวกูก็โดนแล้วแน่บอกแล้วเทพนะครับ แต่ฆ่าไม่ตายหรอก โอ้โห สู้ไม่ได้หรอก skill ผมมันเทพเกินนะไอ้เจ้าปั๊บหลบครับหลบครับโอ้โหไม่น่าโดนไม่น่าโดนกูก็ไม่โดน <laughs> อย่ามาเลยขอร้องขอร้อง เฮ้ยเฮ้ยอย่ามา จริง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  อย่ามานะเว้ย กูไม่มีที่ warp แล้วเนี่ย จริงๆนี่คือประเด็นกูไม่มีที่ warp นะครับ มี item ศักดิ์สิทธิ์อยู่ โอ้ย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 เศร้าเทียน มาหรือยัง ซดรอแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ ก็ตายซะ ตาย มึงพลาดแล้วที่ปล่อยเสือยังฆ่าไป หาของแป๊บเอาอะไรไปบุกดีวะ <laughs> เอาอะไรไปบุก มันจะมีคนเนาะแถวนี้ จะเสี่ยงนะครับ ถ้ามีคนมาบอกผมด้วยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยหลังพี่ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ <laughs> ประสาทหลอนเลยจิตหลอน เดี๋ยวแต่มันระแวงหลังจริงๆนะครับ กระโดดไปถึงไหมไม่น่าจะถึงนะครับกระโดดไปถึงแน่นอนครับถึงนรกนะครับ ถึงแน่นอนครับจิ๊บเรียบร้อยถึงนะครับ อ่ะเราได้ละ เราอยากให้มันรู้ ว่าเราอยู่ตรงนี้ เพราะเราอาจจะตายไว้ได้ มีมือไม้แข็งมาแล้วนะครับ แต่อันนั้นไม่แข็งนะครับ โอ้ กูมาเร็ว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 มึงจะ enchant เหรอมึงจะ enchant ทำไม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 ไม่เข้าใจจริงๆเลยเชียว แป้วแอบขี้แตก เหลือเราแค่สองคนเราสองสามคน ดาบ enchant เนี่ยวะ กูมาแล้ว ใครตายวะกูตายแน่นอนหรือเปล่า อ้าวชนะนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ใน part ที่หน้านะครับ part ที่หน้านะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับโอเคบ๊ายบาย